สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้อสีดำ ของทีม อินเตอร์ไมอามี่นะครับก็ เป็นตัวเยือนของฤดูกาลนี้นะครับซึ่งสีดำเนี่ยสื่อถึงน้องที่ผมจะพูดถึงได้ในวันนี้เป็นอย่างดีเพราะว่าน้องชอบสีดำนะครับถามข้อมูลมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆเสื้อผ้าที่น้องใส่ส่วนใหญ่จะออกเป็นสีดำนะครับแล้วก็ สีชมพูเนี่ยก็คือสีของทีมที่น้องสังกัดอยู่ก็คือทีม เอ็น ไฟว์ นะครับ ชัดเจนอยู่แล้วเนาะแล้วก็เวลาพูดถึงน้องทีไรเนี่ยผมก็จะนำเสื้อตัวนี้มาใส่ กันอยู่บ่อยๆนะครับก็เดากันออกอยู่แล้วดูภาพปกก็ได้นะครับก็เป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับดูหลังเสื้อกันก่อนนะครับ ก็คือน้องโยเกิร์ตนพลดาเลิศวิริยพร สมาชิกรุ่นที่สามของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท และน้องก็อยู่ในฐานะ คามิโอชิของผมทางฝั่งวงม่วงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เมื่อน้องมีเรื่องราวดีๆอะไรเนี่ย ก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังอยู่แล้วนะครับและก็เรื่องที่จะมาพูดถึงในวันนี้เนี่ย ก็เกี่ยวกับไลฟ์ล่าสุดของน้องที่ผ่านมาซึ่งเป็นไลฟ์ที่ไม่แน่ใจว่า หลังจากวันที่ผมบันทึกคลิปนี้อยู่เนี่ยจะมีใหม่กว่านี้ออกมาไหมนะครับแต่ว่าไลฟ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่น้อง เอ่อ แสดงโรดโชว์ เขาเรียกว่าจบงานโรดโชว์ที่พาราไดซ์พาร์ค วันที่สองจบน้องก็มาไลฟ์นะครับแล้วก็พูดถึง เรื่องราวต่างๆนะครับและน้องก็พูดมาประโยคนึงว่าเออน้องเป็นคนที่จดจำรายละเอียดต่างๆได้ แม่นมากๆนะครับซึ่งผม ผมก็รู้สึกนะว่าแบบเออน้องเป็นคนที่จดจำรายละเอียด ต่างๆได้อย่างแม่นยำมากๆจริงๆนะครับถ้าเอาแบบง่ายๆพื้นๆเลย ก็คือใน งานโรดโชว์ที่ผ่านมาเนี่ยวันที่สองถ้าใครไปหรือว่าได้ดูคลิป เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับซึ่ง จะเห็นว่า มันมีเพลงเพลงหนึ่งที่น้องนำมาร้อง ร่วมกับมิชานะครับก็คือเพลง Hurt เพลงเอกของน้องเนี่ยแหละที่น้องนำมาร้อง cover ไว้ใช่ไหมครับแล้วก็นำมาร้อง ร่วมกันเนี่ยที่ให้เห็นกัน ต่อหน้าสาธารณชนแบบที่เปิดกว้างเนี่ยก็มาร้องกับมิชาในงานนี้เนี่ยแหละนะครับซึ่ง จริงๆแล้วถ้าใคร ได้ดู งานแฟนมีตของน้องโยก็น่าจะทราบกันดีแล้วว่าน้อง ก็ น้องก็นำเพลงนี้มาร้องคู่กับมิชาไปแล้วในงานแฟนมีตนะครับแต่น้องก็รู้สึกว่า เออ แฟนคลับส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้ดูเนาะสำหรับคนแบบจองบัตรไม่ไม่ได้จองบัตรไม่ได้มาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยน้องก็เลยแบบ อยากที่จะเอาเพลงนี้มาโชว์กันอีกรอบก็ทำให้เห็นเลยว่าแบบเออนี่แหละครับคือ การที่น้องเป็นคนที่จดจำรายละเอียดต่างๆได้ อย่างดีเยี่ยมมากๆแล้วมันก็แบบไปถึง พอจับรายละเอียดดีๆมันก็แสดงให้เห็นเลยว่าน้องเป็นคนที่ใส่ใจ รายละเอียดต่างๆมาก จริงๆโดยเฉพาะกับแฟนคลับของน้องที่เข้ามาหาน้องเนี่ยน้องจะจำได้หมดเลยว่าเออคนนั้นเป็นยังไงมีบุคลิกยังไงชอบอะไร หรืออะไรยังไงนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดลอยๆนะเพราะว่าผมก็เอาตัวเองมาเป็น ตัวชี้วัดเนี่ยแหละนะครับว่าเอ้ยน้องเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเพราะว่าประสบการณ์ของผมที่ ได้ เข้าไปหาน้องมาเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเออน้องเป็นคนที่จำรายละเอียดได้ อย่าง ดีเยี่ยมมากๆจริงๆนะครับเพราะอย่างผมเนี่ยเออ น้องก็บอกอย่างล่าสุด ที่เจอน้องเนี่ยน้องก็บอกว่าโอ้ พี่ย่ามีเสื้อบอล เยอะมากเลยนะที่แบบ เออเป็นชื่อน้องโยอ่ะผมก็เล่าไปแล้วใช่ไหมครับซึ่งผมก็เป็นคนที่ชอบครับซื้อเสื้อบอลแล้วก็สกรีนชื่อน้องใส่ ข้างหลังน้องบอกว่าโอ้มีเสื้อบอลชื่อน้องโยเยอะมากเลยมันก็แสดงให้เห็นว่าแบบ น้องจำได้หมดเลยนะว่าแบบเอ้ยผมใส่เสื้อตัวไหนที่มีชื่อน้องบ้าง มันก็เลยแบบโอ้โห ว้าวน้องรู้ได้ยังไงเนี่ย <laughs> นะครับก็อาจจะเห็นหรือสังเกตหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วน้องก็จำไว้นะครับก็รู้สึกว่าเออเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยน้องก็ยังจำได้อีกว่า เออผมชอบ พี่ๆ member ของน้องคนไหนบ้างนะครับคือ น้องไม่ได้เอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางว่าแบบผมต้องชอบแค่น้องเท่านั้นแต่น้องจดจำได้ว่าแบบ ผมชอบพี่ๆคนไหนบ้างแล้วน้องก็พยายามใส่ใจเก็บรายละเอียดให้เกียรติอยู่เสมอนะครับว่าเออ พี่คือผมชอบพี่คนนี้น้องก็จะให้เกียรติ พี่คนนั้นมากๆถึงแม้ว่าอ่ะจะยังไม่ได้สนิทคุ้นเคยกันก็ตามแต่น้องก็ ก็ให้เกียรติเสมอฮะอย่างพี่ปิ๊งอย่างเงี้ย ไม่ค่อยได้คุยกันสักเท่าไหร่เลยนะครับแต่ว่าน้องก็จำได้ว่าแบบเอ้ยผมชอบพี่ปิ๊งแล้วก็วันที่ อ่าวงข้างในเขาประกาศกันว่าคือ พี่ปิ๊งเนี่ยเป็น center น้องก็พยายามบอกใบ้ผมเหมือนกันนะก็ไม่ได้บอกตรงๆแต่บอกว่า จะมีเรื่องที่แบบพี่อ้ำจะดีใจมากๆถ้ารู้แต่หนูยังบอกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้ว่าเออเนี่ยคือความใส่ใจของน้องโยเกิร์ตที่ เขาใส่ใจรายละเอียด ผู้คนรอบข้างมากๆเป็นคนที่เก็บรายละเอียดเป็นคนที่จำทุกอย่างได้แม่นยำมากๆแล้วมัน มันส่งผลดีอะเพราะว่าเนี่ยอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย พอน้องผมสัมผัสได้ว่าน้องใส่ใจผมขนาดเนี้ยผมก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากที่จะเอ็นดูน้องต่อไปเรื่อยๆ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 นะครับแล้วก็ ไอ้นิสัยความใส่ใจเก็บรายละเอียด ทุกอย่างจดจำอะไรได้ทุกอย่างแม่นยำขนาดเนี้ยของน้องโยเนี่ย ก็ไม่ต่างอะไรกับผมเลยนะครับผมก็เป็นคนนิสัยแบบนี้เหมือนกันที่แบบจดจำ เรื่องทุกรายละเอียดทุกอย่างได้ดีมากไม่ว่าแบบอ่ะเรื่องดีเรื่องร้ายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าในส่วนของ น้องโยเองเนี่ยผมผมจำได้หมดเลยนะทุกเรื่องอะที่เกี่ยวกับน้องอะไม่ว่าเรื่อง ไหนเรื่องใดก็ตามตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ผมจำได้หมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเอามาเล่า หมดทุกเรื่องหมดทุกอย่างมัน โอ้โหสามวันสามคืนเจ็ดวันเจ็ดคืนก็คงไม่หมดนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เอามาเล่าเรื่องที่ เกี่ยวข้องกับน้องโยตอนที่ได้คุยกันครั้งแรกดีกว่านะครับก็ภาพก็ยังอยู่ในหัวผมชัดเจนเสมอ นะครับก็ ผมได้คุยกับน้องโยครั้งแรกเนี่ยมันเป็นงานจับมือ mini handshake ช่วงนั้นโควิด สิบเก้า ระบาดนะครับแล้วเขาก็ไปจัดกันที่ เอ่อฮอลเล็กๆของ เอ็ม บี เค ถ้าทุกคนจำกันได้นะครับตอนนั้นยังต้องแบบ ใส่ถุงมือใส่แมสอะไรอยู่เลยนะครับแล้วผมก็ เข้าไปหาน้องนะครับในเลนจับมือ ซึ่งจำได้สนิทใจเลยว่าตอนนั้นน้องใส่ชุดนอนสีออก ดำๆขาวๆเป็นตารางตาราง ลายทีๆไปแล้วก็อุ้มไดโนเสาร์กาก้ามานะครับทำผม น่ารักน่ารักอ่ะเออมัดเป็นสองข้างแบบ ทรงบอกแบ็คหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับก็น่าจะใช่เลยนะครับแล้วก็ออกมา อ่าคุย ออกมารอจับมือนะครับซึ่งผมก็เข้าไปหาน้องตอนนั้นก็แบบ อยากทำความรู้จักน้องแหละเออก็พูดตรงๆว่าน้องน่ารักนะครับแต่ก็ไม่ได้เตรียมเตรียมเรื่องไปคุยกับน้องเลยรู้แค่ว่าเออฉันอยากเข้าไปคุยกับน้องนะครับพอเข้าไปน้องบอกว่า พี่มีเรื่องที่จะคุยอะไรกับหนูไหมผมก็บอกไปว่าแบบเออ ยังนึกไม่ออก <laughs> แบบอยากมาคุยกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็หัวเราะ กันนะครับน้องบอกเออหนูก็ยังนึกไม่ออกเลยว่าจะคุยอะไรกับพี่อะไรประมาณเนี้ยนะครับว่าเออก็หัวเราะใส่กันแล้วก็เป็นความทรงจำที่ ดีมากๆตอนเดินออกมานะครับก็ จดจำได้เลยว่าแบบโอ้ยเด็กคนนี้เวลายิ้มเขาน่ารักสดใสมากๆจริงๆนะครับหลังจากนั้นก็ เข้าไปหาน้องเรื่อยๆแล้วก็ เขาเรียกว่า มีทุกภาพจำของน้องมาเรื่อยๆว่าน้องมีเรื่องราวดีๆ อะไรบ้างยังไงบ้างนะครับก็เก็บผสมเล็กผสมน้อยมาเรื่อยๆเนี่ยแหละครับแล้วก็ สุดท้ายก็ตามที่เห็นกันนะครับเมื่อถึงจังหวะที่เหมาะสมผมก็ ตัดสินใจยกให้น้อง เป็นคามิโอชิของผมทางฝั่งวงม่วงในที่สุดหลังจากที่น้องรอคิวมานานแล้วก็ เนี่ยแหละครับตามที่เห็น ผมก็จะต้องทำทุกอย่างตามที่สัญญากับน้องเอาไว้ว่าแบบเออมีเรื่องอะไรก็ตามก็จะนำมาเขียนนำมาเล่าสู่กันฟังเสมอ มีโอกาสก็จะแวะเข้าไปหากันอยู่บ่อยๆแล้วก็ ใส่ใจ น้อง สนับสนุนน้องคอยเป็นกำลังใจให้น้องอยู่เรื่อยๆเพราะว่า เออ ผมก็ไม่อยากเป็นคนที่แบบพูดอะไรลอยๆแล้วก็ทำ ไม่ได้อย่างที่พูดเพราะว่าน้องน่าจะจดจำได้แน่นอนว่าผมพูดอะไรไว้บ้างทำอะไรไว้บ้าง ใช่ไหมครับก็นี่แหละครับเป็น นิสัยของน้องโยเกิร์ตที่ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็รู้สึกว่า ไอ้สิ่งนี้แหละมันทำให้น้องเติบโตมาเป็น ผู้ใหญ่ ที่งดงามเติบโตในเส้นทางของผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์แบบมากๆ จริงๆแล้วก็เป็นกระต่ายตัวแรกของฝูงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ